12 จุดเสี่ยงจับแล้วต้องรีบล้างมือป้องกันโควิด-19 EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องของสารพันที่เป็นกระแสทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ วันนี้นำเสนอเรื่องราวของ 12 จุดเสี่ยงที่เมื่อเราสัมผัสแล้ว เราจะต้องรีบล้างมือหรือว่าป้องกันทันทีให้ห่างไกลจากโควิด-19 ค่ะ ที่ที่ 1 เลยนั่นคือลูกบิดประตูค่ะ ลูกบิดประตูนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูห้องของเราเองประตูบ้านเราเองหรือแม้กระทั่งประตูสาธารณะทุกที่จับแล้วต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ หรือก่อนที่จะจับไม่มั่นใจว่าสกปรกหรือเปล่ามีเชื้อโรคไหม สามารถใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดไปที่ลูกบิดประตูแห่งนั้นก่อนที่เราจะจับ 2 คือราวบันไดค่ะ ราวบันไดทั้งที่ราวบันไดบ้านที่อื่นๆที่สาธารณะนะคะ ราวบันไดเลื่อนตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ จับแล้วแน่นอนต่างคนต่างจับเชื้อโรคมีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นจับแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือก่อนจับนะคะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ลงไปบริเวณราวบันไดก่อนที่เราจะจับทุกครั้งค่ะ จุดที่ 3 ห้องน้ำสาธารณะ โหนี่เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนเวลาที่เราจะไปห้างสรรพสินค้าไป จอดแวะพักรถตามปั๊มน้ำมัน เราจะต้องเข้าห้องน้ำสาธารณะทำธุระเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าลืมทำความสะอาดออกมาก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ที่ทางห้องน้ำเขาเตรียมไว้ให้ หรือถ้าไม่มีก็พกเจลแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปแล้วก็ล้างมือทำความสะอาดทุกๆ ครั้ง ก่อนที่จะใช้บริการแล้วก็หลังจากใช้บริการห้องน้ำสาธารณะค่ะ จุดที่ 4 โทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนของเราที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้แล้วค่ะ มือก่อนที่เราจะมาสัมผัสโทรศัพท์นั้นเราไปจับอะไรมาบ้าง โทรศัพท์ของเราจะมีเชื้อโรคเยอะแยะมากมายค่ะ ก่อนที่เราจะหยิบขึ้นมาเล่น หรือหยิบขึ้นมาใช้คุยโทรศัพท์จะแนบข้างๆหูหรือใบหน้า ทุกครั้งถ้าไม่มั่นใจว่าปลอดภัยหรือเปล่า เราสามารถเช็ดทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งได้นะคะ แค่นี้ก็จะฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บริเวณโทรศัพท์มือถือที่ถือว่าเป็นอวัยวะที่ 5 ในร่างกายของเราเนี่ย ได้อย่างดีแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด-19 แน่นอนค่ะ จุดที่ 5 ไมโครโฟน สำหรับอาชีพไหนนะคะที่ต้อง มือถือไมค์ไฟส่องหน้าทุกๆ ครั้งที่เราจะต้องใช้ไมโครโฟนในการพูดหรือว่าร้องเพลง อย่าลืมทำความสะอาดไมโครโฟนของคุณนะคะ ด้วยการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ทุกๆ ครั้ง จุดที่ 6 ราวจับรถสาธารณะ ราวบนรถสาธารณะทั้งรถโดยสารรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นก่อนจับนะคะอาจจะรองมือจับด้วยกระดาษทิชชู่นะคะหรือว่าผ้าเช็ดหน้าก็ได้หรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์บริเวณพื้นที่ที่เราอยากจะจับหรือว่าถ้าใครจับไปแล้วไม่มั่นใจนะคะจับแล้วลงรถแล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งค่ะจุดที่ 7 เหรียญหรือธนบัตร เหรียญหรือธนบัตรค่ะเมื่อคุณจับแล้วเวลาเราไปซื้อของนะคะแม่ค้าทอนมาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องบอกว่าเต็มไปด้วยเชื้อโรคเพราะว่าผ่านมือคนหลายคนมากๆเพราะฉะนั้นอยากจะปลอดภัยจากการใช้เงินนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ เวลาที่เราสัมผัสกับเหรียญหรือธนบัตรนั้นทุกๆครั้งค่ะ จุดที่ 8 ATM อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเรียกว่าใช้บริการกันเยอะมากๆเวลาที่เราจะกดเงินก่อนกดนะคะอาจจะหาที่รองมือในการกดเช่น ผ้าเช็ดหน้า หรือว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่และทุกครั้งที่เราใช้บริการตู้ ATM เสร็จแล้วนะคะก็อย่าลืมฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกๆครั้งจุดที่ 9 โต๊ะทำงานเราต้องมั่นใจว่าโต๊ะทำงานของเรานั้นสะอาดปราศจากเชื้อโรคก็อย่าลืมเช็ดถูทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ทุกๆครั้งจุดที่ 10 ปุ่มกดลิฟต์จะกดลิฟต์ทุกครั้งอย่างที่บอกว่าหาที่รองมือกดปั่นเป็นผ้าเช็ดหน้านะคะหรือว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่ก็ได้เมื่อกดแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกๆครั้งนะคะจุดที่ 11 รถเข็นบางคนก็กลัวว่ารถเข็นนั้นเนี่ยไม่รู้ใครเข็นมาก่อนเราเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะบริเวณรถเข็นก่อนที่เราจะจับแล้วก็เข็นรถเข็นทุกครั้งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราได้นะคะแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่จะใช้รถเข็นต่อจากเราด้วยหรือแม้กระทั่งใช้รถเข็นเสร็จแล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกๆครั้งด้วยนะคะจุดที่ 12 คือที่เปิดประตูรถสาธารณะอย่างเช่นรถแท็กซี่นะคะรถตู้รถโดยสารต่างๆเนี่ยนะคะเราจะใช้บริการมีความเสี่ยงอีกหนึ่งสิ่งที่เข้ามาในชีวิตแล้วเพราะฉะนั้นไม่อยากจะเสี่ยงกับการจับที่เปิดประตูรถสาธารณะที่ต่างๆนะคะพกสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดนะคะบริเวณที่เราจะจับ เมื่อจับเสร็จแล้วเปิดประตูเสร็จแล้วลงมาใช้งานเสร็จแล้วก็นั่นแหละค่ะล้างมืออีกครั้งหนึ่งด้วยเจลแอลกอฮอล์นี่คือ 12 จุดเสี่ยงนะคะที่เมื่อคุณสัมผัสแล้วคุณจะต้องป้องกันตัวเองทันทีล้างมือทันทีนะคะฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทันทีเพื่อป้องกันแล้วก็ห่างไกลจากโควิด -19 ค่ะนี่คือทริคดีๆที่มาฝากกันกับMAMADO หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนทุกๆคนดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe นะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกับ MAMADO Channel
ไอ้นี้ให้หน่อย
อะไร
จุดที่หนึ่ง จุดที่สองถึงจุด12เดี๋ยวไปสอง
แค่คำว่าจุด
จุดที่หนึ่งสองสามได้
โอเค ถึง12จุดที่ 1จุดที่2
ได้ได้ ธรรมดาก็พอ อ่ะ
<laughs> จุดที่2เนี่ย จุดที่10จุดที่12จุดที่13
ไม่แค่12 จุด11ไปไหน
ใช่ อ๋อ11 เลยเหรอ
ยัง
จุดที่11